ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะครับ การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหานะครับเนื่องจากว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ จะพบ ปัญหาที่แตกต่าง กันออกไปนะครับ อาจจะมาจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะครับ ความอยากรู้อยากเห็น หรือการกำหนด คำถามของนักเรียนก็ได้เช่นกันนะครับ ปัญหาแต่ละอย่างนะครับ อาจจะมีวิธีแก้ปัญหาที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ หรือการเลือกวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนนั่นเองนะครับ เรามาดูในตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ การ ปรุงบะหมี่สำเร็จรูปเพื่อรับประทานเนี่ยนะครับ เราก็สามารถแก้ปัญหา นี้ได้โดยสามารถอ่านถ่ายทอดออกมาเป็นความคิดหรือเป็นข้อความได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ วิธีที่1ก็ มีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็คือ1ใส่น้ำในหม้อนะครับ2นะครับ วางหม้อบนเตาหรือใช้หม้อไฟฟ้าต้มน้ำให้เดือดนะครับ3นะครับนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้น ลงใส่ในหม้อแล้วปิดฝาไว้นะครับ4นะครับ ต้มต่ออีก2นาทีนะครับ สังเกตได้ว่าอันนี้เป็นวิธีในการใช้หม้อนะครับ นี่ส่วนนี้เป็นวิธีที่2นะครับ วิธี2นั้นก็มี4ขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ก็มี1ใส่น้ำในกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะครับ2เสียบปลั๊กไฟกระติกน้ำร้อนไฟฟ้ารอจนน้ำเดือดนะครับ3นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ชามนะครับ แล้วก็เทน้ำร้อน ลงไปแล้วก็ปิดฝาเอาไว้นะครับ4นะครับ ตั้งทิ้งไว้3นาทีนะครับอาจจะสังเกตได้ว่า เป็นวิธีการต้มมาม่าเหมือนกันแต่ใช้คนละวิธีนะครับ ซึ่งจริงแล้วนักเรียนอาจจะมีวิธีในการปรุงบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ย ในวิธีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ขึ้นอยู่กับ ตัวนักเรียนแล้วก็สภาพแวดล้อมหรือว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนมีอีกทีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ การแก้ปัญหานั้นเป็นการค้นพบ ค้นหาคำตอบหาวิธีการแก้ปัญหาหรือทำงานนั้นให้สำเร็จนะครับ โดยเริ่มจากการกำหนดคำถามเกี่ยวกับปัญหา นะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาหรือทำงานนั้นให้สำเร็จได้อย่างไรนั่นเองนะครับ อันต่อไปเรื่องของการให้เหตุผลนะครับ การให้เหตุผลนั้นเป็นการคิดและอธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงานนะครับสำหรับการแก้ปัญหานั้นเราอาจจะเสนอวิธีการแก้ปัญหาโดยการ ถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นข้อความนะครับ ซึ่งแสดงวิธีการแก้ปัญหา ออกมาเป็นลำดับขั้นนะครับทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ โดยแต่ละขั้นตอนจะต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบไปด้วยนะครับ การเลือกวิธีการแก้ปัญหานะครับ ทุกปัญหานั้นเนี่ย นักเรียนควรพิจารณาเงื่อนไขให้ครบทุกกรณีนะครับ ก็คือเอาเงื่อนไขต่างๆนะครับ มาพิจารณาด้วยนะครับสำหรับแนวทางการแก้ปัญหานั้นนักเรียนอาจจะนำเครื่องมือต่างๆ ที่มีอยู่มาช่วยก็ได้นะครับ วิธีการแก้ปัญหาวิธีหนึ่งอาจเหมาะ กับ เพื่อนแต่อาจจะไม่เหมาะกับตัวของนักเรียนเองก็ได้นะครับเรามาดูในตัวอย่างกันก่อนนะครับ ในนี้เป็น ตัวอย่างของการวัดความกว้างและความยาวของห้องเรียนนะครับ ซึ่งการวัดความกว้างและความยาวของห้องเรียนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมี เครื่องมือนะครับ หากนักเรียนต้องการวัดความยาวเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ต้องมีเครื่องมือนะครับ หาก นักเรียนจะประมาณด้วยสายตามันทำให้อาจจะมีเกิดข้อผิดพลาดอยู่มากนะครับ การวัดนั้นจำเป็นต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับ เพื่อให้ได้ค่าการวัดที่ถูกต้องนะครับ โดยเครื่องมือสำหรับการวัดนั้นมีหลายชนิดนะครับ อย่างเช่น ไม้บรรทัด สายวัดเอ่ยแล้วก็ตลับเมตรเอ่ยหรือมีอุปกรณ์ชนิดอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่เราก็มาดูกันก่อนว่าสมมติหากนักเรียน เลือกใช้ไม้บรรทัดในการวัดนะครับ นักเรียนอาจจะต้องวัดเป็นระยะระยะนะครับ ตามความยาวของไม้บรรทัดที่นักเรียนมีนะครับ จากนั้นก็นำค่าที่ได้มารวมกันใช่ไหมครับ ค่าของการวัดด้วยไม้บรรทัดเนี่ยอาจจะมี ความผิดพลาดได้เช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าการเหลื่อมของการวัดในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ หากนักเรียนเลือกที่ใช้สายวัดนะครับ ก็อาจจะทำให้นักเรียนสะดวกมากขึ้นนะครับ หรือหากใช้ตลับเมตรก็จะสามารถวัดได้สะดวกแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งการเลือกใช้เครื่องมือนั้นนะครับนักเรียนต้องพิจารณาเงื่อนไข ด้วยนะครับว่า เหมาะสมกับ ห้องหรือเปล่าหรือว่า วัสดุต่างๆที่เราต้องการวัดนั้นมันมีลักษณะรูปร่างอย่างไรนั่นเองนะครับการเลือกอุปกรณ์ก็ถือว่า อยู่ในการ พิจารณาเงื่อนไขด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ กิจกรรมนะครับ อันนี้เป็น การแก้ปัญหาโดยใช้เกมนั่นเองนะครับ ปัญหาบางปัญหานะครับนักเรียนต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับ หรือ คาดการผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยนะครับ การแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่แตกต่างหรือว่า สถานะเริ่มต้นที่แตกต่างเนี่ยครับก็จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับ อย่างเช่นในเกม OX หรือว่าเกม XO เนี่ยนะครับ เป็นเกมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับ เขียนตารางขนาด 3x3 ช่องนะครับบนกระดาษ โดยผู้เล่น 2 คน คนหนึ่งจะเขียน O อีกคนหนึ่งก็จะเขียน X ครับ ลงในของช่องตารางที่ไม่ซ้ำกันนะครับ โดยสลับกันเขียน หากฝ่ายใดเขียน O นะครับ หรือ X ติดกัน 3 ตัวได้ก่อนนะครับ ฝ่ายนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็จะสังเกตได้เหมือนในรูปนะครับ ก็วิธีการเล่นก็เป็นประมาณนี้นะครับ การเล่นเกมนี้นะครับ หากเรียนต้องการเล่นให้ชนะนะครับนักเรียนต้องเขียน เรียงกันให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแถวแนวนอน แถวแนวตั้ง หรือว่าแถวทะแยงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนก็ต้องมีการ คาดเดาสิ่งที่คู่แข่งของนักเรียนนะครับ กำลังคิดด้วยนะครับ เหมือนเป็นการ วางแผนแล้วก็คาดเดาเหตุการณ์เอาไว้นะครับ วันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียน ได้ ไปทำนะครับ หรือว่าไปเล่นนั่นเองนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าเล่นเกม OX นะครับเกม XO นั่นเองนะครับ ให้นักเรียนนะครับเล่นเกม XO กับเพื่อน แต่ว่าทีนี้เนื่องจากว่าเราอยู่ในช่วง สถานการณ์โควิดนะครับ เราก็ต้องอยู่ที่บ้านดังนั้น ครูจะเปลี่ยนกิจกรรมนี้ให้นักเรียนลองเล่นกับผู้ปกครองนะครับ หรือว่า เล่นกับน้องๆ หรือว่าพี่ๆที่อยู่ในบ้านเดียวกันนั่นเองนะครับ โดย ครั้งแรกเนี่ยนะครับให้ลองให้เพื่อนหรือว่าให้ผู้ปกครองของนักเรียนนะครับ เป็นคน เริ่มเล่นเกมก่อนนะครับ และครั้งที่2ให้นักเรียนเป็น คนที่เริ่มเล่นเกมก่อนบ้างนะครับ เกม XO นั้นนะครับ ก็นักเรียนคงจะเคยเล่นอยู่แล้วบ้างนะครับ ในห้องเรียนนะครับ กับเพื่อนๆในห้องเรียนด้วยกันนะครับ จากนั้นนักเรียนก็เมื่อนักเรียนเล่นแล้วนะครับ นักเรียนให้นักเรียนตอบคำถาม 3 ข้อนี้นะครับ ในการเล่นเกม OX นะครับ ฝ่ายที่เล่นก่อนหรือหลัง จะได้เปรียบหรือเสียเปรียบยังไงนะครับ คนที่เล่นก่อนเสียเปรียบไหมหรือว่าคนเล่นที่หลังเสียเปรียบไหมนะครับ ให้นักเรียนบอกเหตุผลมาด้วยนะครับ 2 ในการเล่นเกม OX เนี่ยครับเป็นไปได้หรือไม่ที่จะเขียน เต็มทุกช่องแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีผู้ชนะนะครับ เราเขียนทุกช่องแล้วอาจจะไม่มีผู้ชนะเป็นไปได้ไหมนะครับ 3เกม OX เนี่ยสามารถเพิ่มช่อง ได้หรือไม่นะครับและจะเพิ่มอย่างไร นะครับนักเรียนก็ต้องลองดูนะครับว่า ไปหาคำตอบมาดูนะครับ จากการเล่นเกมกับเพื่อนๆหรือว่ากับผู้ปกครองของนักเรียนนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเขียนคำตอบเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดหรือว่าในกระดาษจากนั้นนักเรียนก็ถ่ายรูปนะครับส่งให้ กับคุณครูประจำชั้นนะครับเดี๋ยวครูประจำชั้นจะส่ง ชิ้นงานหรือว่างานของนักเรียนนะครับมากลับมาให้คุณครูอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็คุณครูก็มีเรื่องเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ